น้องเอ๋ยฟังพี่ก่อนไม่ใช่จะสอนดอกนาแก้วตา จะสาวกรุงหรือเป็นสาวทุ่งทองนาโปรดจงได้เมตตาพิจารณาก่อนเอ๋ย โจ๊ะพรึมพรึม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 จะมัวนั่งซึมกันอยู่ทำไม อันผู้หญิงสมัยนี้ผมเห็นมีที่แปลกตา มองตลอดทั้งกายาก็ดูช่างน่าสนใจ สมัยนี้ผมดัดลอนสมัยก่อนเอาไว้มวยไม่ต้องเสียเงินเสริมสวยยังแลระรวยรื่นใจ แม้แต่คิ้วเขาก็ไม่แต่งปล่อยอยู่ในแหล่งธรรมชาติสมัยนี้โกนแล้วว่าหรือไม่ก็ตัดทิ้งไป ตาไม่คมเอายาหยอดอีกหน่อยก็ตาบอดสีขนตาถ้าไม่ชี้ก็เอาของปลอมมาใส่บางคนจมูกไม่โด่งกระดูกซี่โครงเอามาเสริมจมูกแฟบก็ต้องเติมตัดเนื้อตะโพกมาใส่บางลักยิ้มไม่มีเอาไฟฟ้าจี้ให้มันบุ๋มปากแดงๆแต่งให้มันตูมสีแดงมาสุมเขียนใหม่ลำคอเธอไม่กลมกลึงหาเครื่องมาดึงให้มันยืดมองแล้วเป็นพังผืดเพราะเส้นมันยืดทั่วไป สมัยก่อนตุ้มหูเขาดูกันแต่พอควรสมัยนี้ใส่ทั้งพรวนเห็นแล้วช่างกวนลำไส้บางคนก็แห้งห่อเหี่ยวไม่มีใครเหลียวดูหล่อนถึงเวลาหลับนอนต้องกอดหมอนร้องไห้บางเที่ยวฉีดฮอร์โมนบางคิดค้นวิตามินเจ้าให้เหมือนมาริลินเดินดีดดิ้นไม่ไหว สมัยก่อนเขาไม่ห่วงเรื่องทรงสวงไม่แยแส ธรรมชาติท่าแท้จะเปลี่ยนแปรไปทำไม มันก็เหมือนบุพาไม่ถึงเวลาเบ่งบานแต่พอถึงฤดูกาลมันก็ต้องบานจนได้ผู้ชายเขารู้กันทั่วว่าหญิงแต่งตัวเพื่อให้ดูหวังปรารถนาหาคู่เอาไว้ชูชื่นใจแต่โปรดฟังผมก่อนเออ ไม่ใช่ว่าคอนท้วงติงผู้ชายเขาชอบผู้หญิงทั้งหอมนอกหวานใน พรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึม พรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึมจะมัวนั่งซึมกันอยู่ทำไม